ผู้ชายอย่างพวกเราทำอะไรก็ผิด
อย่าลืมซื้อของตามนี้นะ
ใบกะเพรา ซ้าย ขวา
เนี่ย เขาเรียกโหระพา
<laughs> ตอนถือมาเนี่ยมันยังเป็นกะเพราอยู่เลยนะ โหระพา ขนมปัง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 
หมดอายุพรุ่งนี้ แต่ซื้อมา4 ถุง นี่ กินให้หมดนะ
ทิชชู่
กระดาษทิชชู่ Zilk คุณภาพใหม่ Zilk เหนียว Zilk นุ่มขึ้น Zilk ยาวคุ้มค่า Zilk ซึมซับดี เช็คแล้ว safe ทุกข้อ Zilk save สามีทุกบ้าน ซื้อ Zilk แบบไหนก็โดนใจเธอ
เฮ้ย ดีกว่าเดิมอีกอะ
Zilk เหนียวนุ่ม ครบทุกความคุ้มค่า